งัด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  สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก็พังปีใหม่ Channel ผู้บ่าวผู้สาวจอบลอยคุยกันแล้ว เอ้าใส่ ใส่เมื่อกี้คือคุยกันอยู่ ฮะบัดแม่มาทายแล้วคือแยกย้ายกันเลยวะ อุ่มกระดาวนะคะ คุยกัน เตเหลนเตเตเหลนเตเลนเตเหลนเตอุ้ยอิ่มมากเลย กี้โพออกเลย เลิศพาพี่ชายออกกำลังกาย พาพี่อุ่นออกกำลังกายแล้ว อู้เห็นยังนี่อู้จะคลอดแล้วจะคลอดแล้ว สาวปีจะคลอดแล้ว อิ่มมาก นานนานแม่ได้นี่แม่ได้นี่ แม่ได้นี่ แม่แม่ถ่ายรูปกับเดอะแก๊งนะคะ Action action มาวันนี้คุ้มค่าเลยนะคะเออละ พี่แต๋ว background อยู่ด้านหลัง ใส่ background background อยู่ด้านหลัง <laughs> สาวปี อืม เอา ขาลากแล้วเอา เลิศเอ้ยเลิศ โชว์แล้วโชว์แล้วโชว์แล้ว
เจ็ดเชือกหนูนับนะช้างชลาเป็นแปด
เออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เยอะเยอะเยอะ เยอะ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  ปลากระแยงนะคะปลากระแยงรับคะแนน บ่เอาบ่เอาปลากระแยงวะ เอาบ่เอาโอ้ เอาแล้วขอบคุณครับ แม่ เอฟ ซี นะคะแจกคะแนนให้กับน้องๆนะคะ
ก้อนบาน เชือกแรกปากกระแยงนะคะน้องคำคูณ
ไปเลยบ่มีคนเข้าไปไป
ค่ะต่อไปปีใหม่จ้า
สาวปีใหม่ของเรานะคะ ไปแล้ว เอาเต้นโชว์จังหน่อยหน่อยแล้ว เฮ้ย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  จะจุ๊บอย่างเดียวเลย อืมคุณแม่น้ำแม่น้องคุณแม่น้ำแม่น้องคุณแม่ สิมาหาตาน้องเนาะ <laughs> อุ้มเพิ่นหมดแล้วดอกอุ้มเอ้ย โอ้ย ปีใหม่ว่าสันสิเอาน้องมาเอาน้ำว่าสัน อ่ะเก็บเก็บลูกเก็บเก็บใส่เอาไปไหนลูกเอาไปไหน เลือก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  เอาไปไหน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 โอ้ กัดโอ้จะหอมแก้มด้วย
เอาเอา
โอ้ปุ่นน้ำน้ำแม่น้องน้ำแม่น้องบ่เอาตีน้ำแม่น้องได้ลูก แต่เป็นใช่เลิฟนี่ใช่เลิฟก็เสียวใบเขียวพุ่นละเนาะใบเขียวใช่เลิฟนี่ แมนแมนใช่เลิฟเอาใบเขียว ลีลาอีหลีลีลาลีลา จ้า ขอบคุณค่ะ
จากวันจ้าสวยๆค่ะ
เอ อเออเสียวอีกแม่น้องเสียวอีก
ต่อไปมาอุ้มบุญ
โอ้สีเขียวยี่สิบบาทตัวเนาะ
สีเขียว แม่ไก่บอกลูกเอาใบเขียวเขียวมาสัน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียววะเนาะ
เอาที่ละเอาที่ละ
เอาแต่ละเอา
เออเอ้ยเอ้ย โอ้
เสียงว่ะ
สาวสาวนี่ลีลาค่ะขนาดเลย สองสาวนี่ลีลาแห้ง เอ้ย
ไปเร็ว
จะให้แม่น้องขึ้น
ไปเชือกต่อไปใครเอ่ยได้เลิศ โอ้เลิศรักเลิศรัก ต่อไปเลิศรัก
โอ้มาแล้วมาแล้วหุ่นยนต์
โอ้
หุ่นยนต์เอ้ยเนาะ
ย
เอ้ย คุณ เอาเอาจะเลือกเอาอันไหน ลีลาอีก <laughs>
แข่งจริงไหมเนี่ย
ไม่รู้
มามามาเลิฟ เลิฟสีม่วงสีม่วงในบ้าน
โอ้มาแล้วมาแล้วรุ่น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 
เอาสีเขียวด้วยดิสีเขียวด้วย
แม่น้องว่าขอสีเขียวหน่อยว่าซ่านเริ่มมากสีเขียวเนาะ
พี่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 กรุณาเลิกมา จับสีเขียว
โอ้ยเลือกก้อนว่าสั่นโอ้ย พระเอกเข้าลีลาครับ
ได้ปะเนาะ
เอาเอา
เลิฟเลิฟ
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอายังวะ
ได้ปะเนาะ
เอายังวะโอ้
เก่งมากเลยเลิฟ
เอาไปให้พ่ออีก หวงหวงหวง เอ้ย เอ้ย
โอ้ย
โอ้
วันไหน
รุ่นรุ่นเลิฟมวนกว่ารุ่นมวยอีกนะคะนี่รุ่นเลิฟมวนกว่ารุ่นมวยอีก
เอาแบ่งว่าเสียวได้ปะ เจ็บเจ็บเจ็บลูกเจ็บเจ็บค่อยๆเบา
เออเก่ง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 ป้าดได้สามใบผู้เดียว
ๆขอบคุณครับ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 
วี ไอ พี เนาะ
มาแล้วมาแล้วพี่ฟ้ามาแล้ว ได้ค่ะได้ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี กรุณาบางเสาค่ะ
<laughs> บอกจะไปตายานแท้
เป็นเป็นตะยานในบางเสา
สายจวดมาแล้วค่ะสายจวดโอ้ยทั้งผุนเครียด ทั้งผุนเครียดแห้งทั้งผุนเครียด เอาเอาเอาแบ่งใดเอาแบ่งใด เอาแบ่งใด เอาลีลา เออ
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
เออ เออ
เอาเอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบ่เอาบ่เอาบ่เอาว่าสัน
รุ่นกว่าซื้อหวยอีก
โอ้ยสงสัยอยากได้ใบเดียวพี่ฟ้า พี่ฟ้าบ่มักโลภว่าสัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เออ
ได้คือกันได้คือกัน
เอาตัวแทนมิ่ง
โอ้ยวิ่งเข้าน้ำครับ
<laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับเมื่อกี้โมโหให้พี่ฟ้า
โมโหใครโมโหพี่ฟ้าเหรอ
โมโหให้พี่ฟ้า กลัวไม่ได้ไง
ไม่ถึงไม่ถึงสักที
ยายเสียซื้อได้ละ
เย็บ เย็บ เย็บเอาใส่บงงอไหมเย็บ
ว่าจะเอาสีม่วง
ใส่หมวกโบโบสีม่วงหมวกงอไหม
ใส่หมวกคนเล็บอยู่ไหม
เออเย็บ เย็บเย็บเออเอาอีกเย็บอีก เย็บ
ใส่หมวก
เย็บเออเอาเย็บ เย็บดี เย็บเอาใส่ใส่ตะกร้า เออไปทำไมอีก
เอามาเอามา
โอ้ยฝ่าวแห้ง
เอาเจ็บเอา
ในในม่วงหรือว่า
เออเจ็บเออเอาเจ็บอีก
ไปแล้วนะ
เจ็บเจ็บ
ใส่ม่วงน่ะ
เจ็บ เออ เจ็บ เจ็บเจ็บเออ เอาเจ็บบนครับครับ เออเอา
พอก่อนพอก่อนซ้ำไปแล้ว
ไป
ปล่อยปล่อยปล่อยลูกปล่อย
ดีล่าอีก
เอาอีกหมุนตัวก่อน
เฮ้ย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 ฝ่าวแห้งฝ่าวแห้ง
ครับ โอ้ยขึ้นหนังลงไหวเถอะเอาเอาใส่ตรงที่เรามาบนจับ เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บอีกเจ็บเจ็บอีกเจ็บจับอีกครับ เออเอาใส่ตะกร้า เออปล่อยเออ เจ็บ
ว้ามานี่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 ไปแล้วขอมาได้เลย เอาให้ใครเนี่ยระหว่างสี่แม่นี่ให้ใครโอ้ยเฮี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 ย
โอ้ยไม่ได้โอ้ย
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เอาเดี๋ยวก็ไป
เสียงหายแล้ววะสัน
ขอเสียงหน่อย ไม่ได้ไม่บอด
ง่วงบนครับ ครับเสียงเสียงก่อนเสียงเสียงก่อนครับ เสียงเสียงก่อนเสียง เสียง
เฮ้ยอยากอายไหม <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะบ๊ายบายค่ะ อ่ะพี่ปีจ้ากันแล้วพี่ปีจ้าสวยๆเสียง จ้าก่อน เสียง ค่ะ หวานหวานหวานย่อขาด้วย ย่อขาด้วย จ้าสวยๆ จ้าก่อนเร็ว นี่ เสียงจ้า อ่าเจอกันใหม่จ้า